สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงระดับความหายากของการ์ดโปเกมอน เวอร์ชันภาษาไทยนะครับ มาดูกันเลยครับว่าจะมีระดับไหนบ้างนะครับ มาเริ่มจาก อันแรกเลยนะครับ เป็น จะเป็นการ์ด common นะครับ ระดับความหายากระดับ common นะครับ จะมี ตัว C นะครับ บอกอยู่นะครับด้านล่างนะครับ เป็นการ์ดระดับ common นะครับใบแรกนะครับ ต่อมาก็จะเป็น การ์ด ระดับ uncommon นะครับ uncommon จะมีตัว U นะครับ จะมีตัว U อยู่ด้านล่างนะครับ บอกว่าเป็นระดับ uncommon นะครับ ต่อจาก uncommon นะครับ ก็จะเป็น rare นะครับ เป็น เป็น rare นะครับ เป็นตัว R นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ การ์ด rare ก็จะมี สองแบบนะครับ เป็น rare ธรรมดานะครับ เป็น rare การ์ด rare ธรรมดา แล้วก็ อีกแบบหนึ่งจะเป็น rare foil นะครับ นี่นะครับ rare foil นะครับ อ่า ต่อไป ถัดจาก rare ก็จะเป็น อ่า double rare นะครับ จะมี R สองตัวนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ เป็นการ์ดระดับ double rare นะครับ นี่นะครับ จะภาพจะสวยขึ้นนะครับ อ่า ต่อจาก double rare ก็จะเป็น triple rare นะครับ เป็นระดับ triple rare นะครับ จะมี R สามตัวอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นระดับ triple rare นะครับ ต่อจาก triple rare ก็จะเป็น super rare นะครับ เป็นระดับ super rare นะครับ นะครับ ภาพก็จะสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับ super rare จะมี เอส อาร์ อยู่ด้านล่างนะครับ เป็นระดับ super rare ครับ ต่อจาก super rare ก็จะเป็น hyper rare นะครับ hyper rare นะครับ นี่นะครับ hyper rare จะมี เอช อาร์ ครับ อยู่ด้านล่างครับ การ์ดก็จะเป็นสีออกรุ้งๆนะครับ ครับ ระดับสุดท้ายนะครับ จะเป็น ultra rare นะครับ ultra rare นะครับ จะมี ยู อาร์ นะครับ เป็นอักษร ยู อาร์ อยู่ด้านล่างนะครับ จะเป็นการ์ดสีทองนะครับ ระดับ ultra rare นะครับ นี่นะครับ หลักๆก็จะมีแปดชนิดนะครับ จะมีแปดชนิดนี้นะครับ นี่ครับหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับแปด แปดชนิดนะครับ common นะครับ uncommon rare นะครับ แล้วก็ double rare นะครับ แล้วก็ triple rare ครับ แล้วก็ super rare ครับ hyper rare นะครับ สุดท้ายเป็น ultra rare นะครับ ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ